อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่พัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม FDROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะฮะ วันนี้นะผมก็จะมารีวิวปืนอีกเช่นเดิมนะฮะผมจะเป็นปืนที่ค่อนข้างจะไม่ถนัดเลยทีเดียวเชียวนะ นั่นก็คือเจ้าตัวปืน BY สิบห้า นะครับ แต่ว่าเป็นในโหมดของ Sniper นะฮะ บางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามัน <coughs> มันสามารถแต่งเป็น Sniper ได้นะ ก็คือ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า BY สิบห้า นะครับ ตัวที่จะทำให้มันกลายเป็น Sniper ได้จริงๆนะคือ magazine ตัวนี้นะครับ ห้าร้อย จี อาร์ นะครับผม ก็คือมันจะลดลูกปรายลงไปเจ็ดนะ ก็จะพูดง่ายๆคือลูกกระสุนจะเหลือแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นต่อการยิงนะครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ snipe เลยนั่นแหละ แล้วก็ตัวเสริมของมันก็คือจะเป็นเจ้าตัวปากกระบอกปืนตัวนี้นะครับ เพิ่มระยะ damage แล้วก็เจ้าตัวลำกล้องปืน เพิ่มระยะบา บาเลตอะไร เพิ่มระยะ damage เออ สามตัวนี้นะครับ จะทำให้มันกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ sniper นะครับ ได้เต็มตัวเลย แล้วก็เพิ่มกล้องเข้าไปอีกก็กลายเป็น sniper เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่สี่ตัวนี้ สามตัวดีกว่า จริงๆมันหลักๆแค่สามตัวนะครับ จริงๆหลักๆจริงๆก็คือตัวเดียวแหละ เออเนี่ย ถ้าเปลี่ยนอันเนี้ยก็กลายเป็นลูกซองปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าใส่ตัวนี้ก็กลายเป็น sniper นอกนั้นก็แค่ตัวเสริมครับ โอเค อย่างที่บอกนะฮะ ปาก เอ้ย ปากกระบอกปืนนะครับ ขออนุญาต โอเค ปากกระบอกปืนผมใส่เป็นตัวนี้เลยนะฮะ ดูตามชื่อเอาเลยนะครับ เพิ่มระยะ damage ยี่สิบห้านะ เพิ่มทำเพื่อทำให้แบบว่าศัตรูไกลยิง ยิง ยิงได้ตายเร็วขึ้นนะฮะ ประมาณสองนัดนี่แหละ แล้วก็ลำกล้องปืนผมใส่เป็นเจ้าตัวนี่นะครับ บา ไอบาเรลนะครับ เพิ่มระยะ damage เพิ่มสอง magazine แล้วก็ที่เหลือผมก็ไม่ได้สนใจละ <laughs> แล้วก็ลำกล้องปืนนะครับ คูณสาม แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรนะครับ คูณสามนั่นเองฮะ แล้วก็เลเซอร์ผมใส่เป็น โอ ดับเบิลยู ซี เลเซอร์นะ เพราะว่ามัน อ่า ทำให้ดึงปืน เขาเรียกเล็งปืนได้เร็วขึ้น แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ จริงๆอันเนี้ยเลเซอร์จะไม่ใส่ก็ได้ จะไปใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าไม่รู้ผมไม่รู้จะใส่อะไร ผมก็เลยใส่เป็นเลเซอร์นะ แล้วก็ตัวนี้ครับสำคัญที่สุดสำหรับลูกซอง sniper เราเลยก็คือเจ้าตัว ห้าร้อย จี อาร์ นะครับ มันทำให้ปืนเรากลายเป็น sniper นั่นเองนะครับ ก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบหก แม่นยำ ห้า ห้าสิบเจ็ด ระยะยิงคือ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ลั่นกระสุน ยี่สิบเก้า มันไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ว่าดูไปเทียบกับ Arctic ที่แต่งเต็มแล้วกัน Arctic แต่งเต็มแม่ง damage แปดสิบสาม เองนะครับ แต่ว่าระยะยิงเขาจะเยอะกว่าเป็น หนึ่งร้อยเก้า แต่เจ้าตัวเนี้ยคือระยะยิงจะน้อยกว่านะครับ คือระยะยิง ห้าสิบเก้า แต่ damage หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็คือพูดง่ายๆตัวนี้จะระยะระยะใกล้ เอาไปยิงเป็น snipe ระยะใกล้จะแรงกว่า Arctic นะครับ คือ Arctic จะยิงระยะไกลได้ดีกว่า แต่ตัวเจ้าตัว บี วาย เนี้ยควรเอาไปยิงแบบว่า เอ่อ ระยะกลาง ระยะกลางๆ เออ ไม่ควรไม่ควรยิงระยะไกลนะครับ เพราะว่าระยะมันน้อยนะครับ ห้าสิบเก้า เองเห็นไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย ผมลืม clan นะครับ clan ใครอยากเข้า clan ก็มาได้เลยนะครับ ผมเปิดเป็นสาธารณะนะ ก็ชื่อ clan ผมก็ตามนี้แล้ว ตามชื่อช่องผมเลย F จุด D R O F นะครับ ลองเข้ามาได้นะฮะ ไม่เป็นไร จะเข้ามาทำอะไรก็ได้ครับ เข้ามากากๆเก่งๆ หรือยังไงก็แล้วแต่เข้ามาเถอะ ถ้าอยากเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมนะฮะ ตอนนี้กิจกรรมเจ้าตัว ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมอะไร ผมอ่านไม่ ไม่ ไม่รู้เรื่องสักทีนะ เออแบนนะครับ สติ๊กเกอร์ ก็คือนี่ฮะ ทีม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทีมผมไว้ให้อยู่ใต้ใต้คลิปนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อจะมาอยู่ทีมเดียวกับผมนะ แล้วก็มารับเจ้าตัวเฟนิกซ์ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ ก็เตรียมตัว น่าเขาน่าจะให้รับ น่าจะให้รับตัวละคร Epic นะครับ เขาเขียนไว้เนี่ย กิจกรรมแจกตัวละคร Epic วันที่ สิบสอง ทาง Facebook นะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะ แล้วก็รวบรวมทีมนะครับ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ รับ รับเฟนิกซ์เจ้าตัวเมื่อกี้ที่ผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เพื่อนๆก็เข้ามากันเลยนะฮะ แล้วก็เรารับ login จะได้ เอ เค นะครับ วันที่ ห้าถึงสิบสอง นะครับ แล้วก็เจอเออร์แบนรับทันที ไอ ซี อาร์ วัน นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไร ก็รอดูวันที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็รับ อ่า login รับเออร์แบนนะครับ ticket ที่ trigger เออ ที่มันเป็นตัว hood เนี่ยที่ผม ที่มันอยู่ซ้ายมือเนี่ยฮะ วันที่ สิบสอง นะครับ แล้ว แล้วก็ไฮไลท์แจกรวม สองแสน สองแสนห้าหมื่น ซี พี วันที่ สิบสอง นะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม คือ rank chill ฮะ ลง rank ให้กระจายเลย ไม่ต้องกลัว rank ตกนะฮะ ก็คือมี rank chill ก็คือ คุณจะป้องกัน โดนป้องกัน rank ตกนะครับ ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม นั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารก็มีแผนที่ใหม่นะแผนที่ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เราไปรอดูวันที่ สิบสอง <coughs> ก็นั่นแหละฮะ ตามที่บอกผมคัดลอกทีมผมไว้แล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็ลองใส่ ใครอยากเข้ามาอยู่ทีมอะไรกันก็ลองลองใส่ดูนะครับผม โอเค วันนี้เรามา เรามาแจกแจงหลายอย่างนะฮะ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ เจ้าตัว BY สิบห้า เป็นสาย Sniper ผมจะมาเล่นให้ดูในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ยังไม่ได้เล่นให้ดูนะ ตาม step ในช่องผมอยู่แล้วคือรีวิวคลิปหนึ่งแล้วก็เล่นคลิปหนึ่ง เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าโหดมันฮาผม one man squad อยู่แล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม